คู่มวยในคู่ที่ 2 ครับ ไฟแดงไฟแรงสจ.โต้งปราจีน ไฟน้ำเงินยอดกุมารรถสวยจ่าเจตสายพริ้วครับคู่นี้เจอกันในพิกัดน้ำหนัก 105 ปอนด์ครับ
ครับสำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีคู่นี้นะครับจิรศิลป์ศิระรัศกุล ให้คะแนน3ท่านชัยวัฒน์ศรีวัฒนา
ไทย มีเสี่ยพุทธประชาชื่นเป็นผู้จัดการครับแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากเสี่ยหลวงฟุกบะหมี่เกี๊ยวแล้วก็ที่สำคัญครับท่านสจ.โต้งปราจีนครับปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยช.5 พยัคฆ์ นักชกในดวงใจโอ้นี่ซุปตาระดับแชมป์โลกก็คือซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่9เพชรพนมลุงเกียรติหมู่9สิงห์ดำเกียรติหมู่9พนมลุงเล็กเกียรติหมู่9ออกก็ถือว่าเป็นยอดมวยของจังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็อำเภอประโคนชัยด้วยกันทั้งนั้นเลยครับคนบ้านเดียวกับไฟแรงครับยอดมวยที่กล่าวมาทั้งหมด50 ครั้งชนะ 42 แพ้ 7 แล้วก็เสมอ 1 ครั้งนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินยอดกุมารรถสวยจ่าเจตสายพริ้วครับนายสลาวุธมากดี 22 ปีจากจังหวัดอุบลราชธานีหัวหน้าคณะผู้จัดการครับก็จ่าเจตทองพิมายแหละครับหรือว่าจ่าเจตสายพริ้ว ก็ ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยจ่าเจตสายพริ้ว นักชกในดวงใจนี่ยอดมวยดังเลยครับก็คือปวลิตเสถียรยืนยง 46 ครั้งชนะ 30 แล้วก็แพ้ 16 ครั้งครับ
เอาละครับคู่นี้นี่ ความเก๋าอยู่กับยอดกุมารแล้วครับแต่ว่าไฟแรงระยะหลังนี่ก็สดเหลือเกินนะครับวันนี้ได้รูปร่างด้วยขวากับขวานะครับเดินขยับเข้าหา ชวนนักชกรุ่นพี่นี่ทะเลาะเลยนะครับไฟแรงค่อยๆขยับเข้าไปมีลูกถีบทำลายจังหวะอยู่ ดูว่ายอดกุมารเองก็ไม่รีบร้อนนะครับชกในเกมตั้งรับแต่ว่าวันนี้ดูมานิ่งมาละเอียดเลยนะครับการ์ดนี่ไม่ตกเลยครับ
มุมแดงก็เปลี่ยนสีเสื้อมาใหม่เป็นไฟแรกด้วยนะครับ ก่อนหน้านี้ก็เป็นไฟแรงสันติสุรินทร์ครับแล้วก็เปลี่ยนมาใช้สีเสื้อของสจ.โต้งปราจีนครับ ที่ซ้อมอยู่ค่ายช.5 พยัคฆ์นะครับมุมแดงผลงานล่าสุดก็ชนะเทคนิคน็อกเอาท์เพชรสีแดงสิทธิ์เจริญทรัพย์ในยกที่2ครับ โดยการเตะขาน็อกเลยนะครับที่วิกรังสิต ส่วนยอดกุมารหรือกุมารทองสันติอุบลหรือยอดกุมารรถสวยจ่าเจตสายพลิ้วคนเดียวกันหมดนะครับผลงานล่าสุดก็ชกไว้ที่เวทีมวยราชดำเนินแห่งนี้แหละครับ เป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนบั้งไฟโก้ช่างนุ่นศรีสะเกษ คู่นี้วัดกันเลยนะครับรุ่นใหม่กางเกงสีแดงครับจอมเก๋ากางเกงสีน้ำเงินน้ำหนักเท่ากันนะครับ105 ปอนด์ครับ
เดี๋ยวต้องดูครับสด จะบดเก๋าอยู่หรือเปล่าว่าหรือว่าสดนี่วันนี้จะโดนดับความสดครับ แล้ววันนี้ต้องขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนหลักของเราเลยครับโตโยต้าเคมอเตอร์นะครับบริหารงานโดยคุณวิเชียรสมภพลุ่งโลดนะครับ 026626555 จากโตโยต้าเคมอเตอร์ขอบคุณบริษัทยูอาซ่าแบตเตอรี่ประเทศไทยจำกัดมหาชนสตาร์ททุกวันไปกับเราสตาร์ททุกวันไปกับยูอาซ่าแบตเตอรี่ขอบคุณคุณณรงค์ว่องประเสริฐการบริษัททวินสเปเชียลจำกัด ขอบคุณเต็นท์รถสวยจ่าเจตผู้จำหน่ายรถมือ2ออกรถฟรีถูกและดีต้องรถสวยจ่าเจตโทรไปที่ 0863557893 เวทีมวยราชดำเนินขอบคุณบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายทิฟฟี่ซาร่าแอนตาซินเยลแอนตาซินชนิดเม็ดไดฟิลีนเบนด้า500ยาท่าน้ำขาวไทยนครดีออกไซด์ขอบคุณท่านนายห้างวินัยวีระพุชชงครับผู้ให้การสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดขอขอบพระคุณครับ
มาตามกันต่อในยกที่2นะครับไฟแรงรูปร่างได้เปรียบนะครับรุ่นใหม่ฟอร์มสดขยับเข้าหาเลยนะครับ แล้วก็รุ่นพี่ยัง ยอดกุมารนี่ก็ไม่มีตกใจเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะนักชกรุ่นใหม่ๆนี่2ฟอร์มหลังนี่ดับดาวรุ่งมาตลอดนะครับไฟล่าสุดนี่ก็เอาชนะบั้งไฟโก้ได้อย่างสุดสวยเลยครับ
น้ำหนักเท่ากันนะครับ105 ปอนด์ครับเป็นการวัดชั้นของไฟแรงเลยนะครับจะบอกว่าขึ้นชั้นธรรมดาก็ไม่ได้ครับต้องบอกว่าขึ้นลิฟต์เลยครับเพราะว่ายอดกุมารนี่แหมแข็งโป๊กครับแต่ตัวเล็กหน่อยนะครับ รุ่นใหม่จะสูงยาวครับ ในพิกัด105 ปอนด์ตอนนี้นี่ก็เป็นพิกัดยอดฮิตมวยแม่เหล็กอยู่ในพิกัดนี้เยอะมากครับเบอร์หนึ่งจ่าฝูงก็แน่นอนครับของเมืองไทยครับด่วน99สจ.โต้งปราจีน แล้วก็อีกคนหนึ่งก็ฉลามชนสามารถพยัคฆ์อรุณยิมนะครับแชมป์ True for You กับแชมป์ราชดำเนินครับแต่ว่ามุมแดงนี่ก็คงเจอด่วนไม่ได้ครับสีเสื้อเดียวกันครับ
<laughs> นี่แหละครับ ขยับเข้าไปครับ รุ่นพี่ฝ่ายน้ำเงินยอดกุมารโอ้โหนี่ครับแหมพี่เจาะล่างมาเจาะล่างคืนทันทีเลยครับไฟแรง เรียกว่าได้เปรียบรูปร่างนิดนึงครับไฟแดงไฟแรง ยอดกุมาร มาเดินเบียดเดินขู่รุ่นน้องเข้าไปก่อน จะดูไม่มีตกใจครับไฟแรงนี่ครับมานิ่งนิ่งนิ่ง แดงบุรีรัมย์น้ำเงินอุบลนี่ครับมาถือว่าเป็นเมืองที่นักชกดังดังมากๆทั้งสองจังหวัดเลยครับบุรีรัมย์กับอุบล
ครับเรียกว่าจังหวะฝีมือนะครับไม่เป็นรองแน่นะครับฝ่ายแดงรุ่นน้องก็จริงนะครับชกในเกมตั้งรับรูปร่างเนี่ยสูงยาวนะครับมีแข้งขวาคอยสกัดเอาไว้ ยอดกุมารพยายามจะเบียดขยับเข้าหาจะเดินขู่รุ่นน้องแต่รุ่นน้องนี่มานิ่งไม่ตกใจนะครับแล้วก็มีโต้ตลอดเชื่อว่าคู่นี้นี่เบียดกันสนุกแน่อยู่ที่ว่าใครจะยืนระยะได้ดีกว่ากันครับ
แล้วก็ต้องให้แฟนมวยใจเย็นๆสักนิดนึงครับเพราะว่าทั้งคู่นี้เป็นประเภทเชิงสูงครับเป็นมวยจังหวะ2เป็นมวยฝีมือครับเอาแข้งขวาไปแล้วนะครับทางด้านยอดกุมาร ดูวงในประลองกำลังแขนกันนิดนึงครับ อาจจะไม่ใช่มวยเข่าอาชีพเพลงเข่าอาจจะไม่มีทั้งคู่นะครับ แต่ดูแล้วมันเนียนตาการยืนมวยการออกแข้งนี่มันสวยงามครับ
นี่ครับมา ช่วงปลายยก2ครับ ยืนกันกลางเวที เดี๋ยวดูแข้งสุดท้ายก่อนหมดยก หมดยกที่2พักกันแป๊บหนึ่งครับ ยอกพกช้ำทาถูทาถูยาดมตราถ้วยทองเพื่อนคู่ใจขอบคุณรู้ใจประกันภัยบริษัทโยซ่าแบตเตอรี่ประเทศไทยจำกัดมหาชนสตาร์ททุกวันไปกับเราสตาร์ททุกวันไปกับโยซ่าแบตเตอรี่ขอบคุณคุณณรงค์ว่องประเสริฐการบริษัททวินสเปเชียลจำกัด บริษัทชลบุรีอาร์ตมีเดียกรุ๊ปจำกัดรับออกแบบผลิตติดตั้งงานป้ายทุกชนิดงานรับเหมาก่อสร้างออกแบบภายในครบวงจรโทรไปที่ 0860 ตอง2 ตอง 8น้ำจิ้มดาบรันสารคามน้ำจิ้มคุณภาพรสเด็ดจิ้มกับอะไรก็อร่อยและ JJ ปอซาวน่าพร้อมด้วยร้านค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นนะครับโดยคุณจิ้น JJ ขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับเริ่มจะใช้ความเก่าแล้วนะครับยอดกุมารค่อยๆขยับเข้าไปนะครับมีหมัดแล้วก็มีแข้งขวาโอ้เมื่อสักครู่นั้นพลิกเหลี่ยมสวยเลยนะครับ มาดูไฟแรงเองนะครับก็รุ่นน้องครับชกตั้งรับแล้วก็มีแข้งคอยสกัดเอาไว้เอาละครับเริ่มจะได้ใจแล้วนะครับตอนนี้ยอดกุมารขยับคู่รุ่นน้องก็จะชิงเดินเหมือนกันแล้วครับ
ยกนี้น่าจะ ได้เห็นอาวุธแม่ไม้มวยไทยมากขึ้นแล้วนะครับสองยกดูจังหวะกันอยู่ครับซ้ายหน้าดีดไปครับไฟแรงเตะละมา โอ้โหแกกะจะบั่นคอรุ่นพี่เลยครับยอดกุมารก็เสียหลักไปเมื่อสักครู่หมัดมา ดูในกันหน่อยครับประลองกำลังข้อแขนกันนิดหนึ่งแต่ว่าทั้งคู่นี้ไม่ใช่ประเภทเข่าเหนียวนะครับอ้าวคีบไว้คีบไว้ตีได้ไหมกรรมการยังไม่แยกนะครับไล่แขนอยู่แยกเลยครับไม่ต่อเนื่องแยกเลยครับ
ว่ากันต่อกลางเวทีครับ นี่ครับ ค่อยๆเลาะเล็มหาช่องเปิดเกมกันไปครับเขี่ยล่างเขี่ยล่างทำลายจังหวะนี่ครับจิ้มแยบแล้วก็วางแข้งไปไฟแรง ยอดกุมารกำปั้นโอ้โหดูแหมเหลี่ยมเหลี่ยมแต่ยังกระชากไม่ล้มครับ
โอ้เรียกว่ามีหมัดนำไปก่อนนะครับจะเบียดปล้ำในนะครับแล้วก็มีเหลี่ยมนี่ถือว่าเหลี่ยมเข่านี่ไม่ธรรมดานะครับยอดกุมารมาดูว่าจะเบียดถึงตัวหรือเปล่าไฟแรงนี่มีหมัดขวาทิ่มเอาไว้แล้วก็แข้งขวานี่ถือว่าเป็นอาวุธเด็ดเลยนะครับเอาละครับเริ่มจะออกอาวุธกันเต็มตัวแล้วนะครับยกนี้ยกที่3แล้วครับ
อยู่ที่ว่าใครจะใช้จังหวะและโอกาสได้เปรียบมากกว่ากันครับ เดินบ้างครับ ยอดกุมารหรือกุมารทองสันติอุบลครับสายหน้าของไฟแรง คู่นี้พลาดนิดเดียวไม่ได้เลยนะครับถ้าหลงนิดเดียวนี่อาจจะออกทะเลเลยครับ
โอ้โห นี่ครับหมัดกับแข้ง ดูแล้วแม่พอเล่นเกมแบบนี้เดี๋ยวดูครับใครจะหลงเหลี่ยมใครครับ ไฟแรง ขยับเดินเข้าใส่รุ่นพี่นี่ครับมาฟันล่างให้พะวงเอากำปั้นโอ้โหดูครับ มาเอาติดเข้าไปโอ้โหมาดูแล้วตอนนี้ไฟแรงโอ้โหคืนสวยเลยครับยอดกุมารอ้าวตอนนี้ดูโอ้โหหนักแรงต่างฝ่ายต่างคืนเข้าไปดูอุ้ยมาเกือบโอ้เกือบก้านคอครับมาดีที่ยังบังไว้ได้อยู่หมดยกที่3พักกันครู่เดียวครับ ดื่ม GSD ตาสมเกาหลีตังกุยจับเครื่องดื่มโสม OT ดีเพราะมีซิงค์แอลคาเนทีนและโสมสกัดขวดใหญ่แค่10 บาท แล้วก็มีข่าวประชาสัมพันธ์มานะครับจากร้อยตรีประทุมเหรียญสืบเชื้อนะครับหรือว่าหมวดทุมครับหมวดทุมแกเป็นเพื่อนรักกับจาตุเนี่ยแหละครับขอเชิญนักเรียนนายสิบทหารบกรุ่นที่ 1/11 ร่วมงานสังสรรค์ณโรงแรม 2,000 บุรีจังหวัดสุพรรณบุรีในวันเสาร์ที่ 2 ธันวาคมนี้นะครับเวลา 18 นาฬิกาติดต่อสอบถามรายละเอียดจองห้องพักได้ที่พันตรีนครวิเชียรครับโทรไปที่ 0818222194 และพันตรีพิลมสุดใจนะครับโทรไปที่ 0810381013 ได้ทุกวันเลยครับข่าวฝากจากร้อยตรีปทุมเหรียญสืบเชื้อนะครับหมวดทุมเพื่อนรักของจ่าตุอ้าวแต่ว่าตอนนี้บนเวทีโอ้ยสงครามเข่าสงครามเข่าครับตอนนี้
โอ้เรียกว่าเหลี่ยมเข่านี่พอกันเลยนะครับเอาเลยครับดูจังหวะโอ้โห แล้วก็เป็นทางไฟแรงนะครับพลิกเหลี่ยมเล่นเอายอดกุมารรุ่นพี่นี่ล้มกิ้งลงไปเอาเริ่มจะเดินนะครับเบียดอาศัยความใหญ่นะครับแต่ว่ายอดกุมารเองก็มีลูกเก่านะครับคอยไล่แขนแทงเข่าโอ้แล้วก็คาไว้นี่เลยครับถือว่าเป็นลูกเก่งลูกทีเด็ดของยอดกุมารครับ
โอ้โหกลายเป็นของดีถูกที่ถูกเวลาเอาแดงสดได้ใหญ่น้ำเงินเก๋าชั่วโมงบินสูงครับยกนี้ยกสี่หมัดสวนไปไฟแรงขยับมีหมัดด้วยนะครับยอดกุมารเอาแทงไปครับวงในประลองกำลังหาคอเด้งขวาครับเอาบิดบิดเหลี่ยมมาจับเหนียวครับไฟแรงขวางอยู่ไหมครับยอดกุมาร โอ้หักล้มลงไปครับว่าดูเดือดเร้าใจครับ กรรมการจิรศิลป์สับลุยต่อซัดกันต่อครับ
โอ้โหนี่ครับมา สดกับเก๋าว่าหาโมเมนตัมมันโอ้โหเอา โอ้โหดูครับ มาแยกออกมาก่อนครับ อาจารย์จิรศิลป์โอ้ยดูครับมาไฟแรงไฟแรงเดินประกบ จับโอ้แต่ว่าดูครับมาจับ ตีมาคนละเข่าโอ้กรรมการดึงแกะแยกมาก่อนครับกลางเวทีโอ้ยไฟแรงติดเข้าไป มายอดกุมารไฟแรงไฟแรงยอดกุมาร
โอ้คู่ขี้สูสีจริงๆแล้วครับคู่นี้ไฟแรงก็ต้องใช้ความใหญ่ความสดนี่แหละครับเบียดไปเรื่อยแต่ว่าความเก่าดูจังหวะการไล่แขนแล้วก็แทงเข่าโอ้โหยอดกุมารนี่เริ่มจะงัดความเก่ากระดูกมวยนี่ออกมาทีละเล็กทีละน้อยนะครับแล้วก็โชว์ได้เห็นชัดด้วยครับแต่ว่าไฟแรงก็ไม่ยอมนะครับพยายามจะเบียดจะชนไปเรื่อยครับ
ไม่รู้กี่ตลบต่อกี่ตลบแล้วครับยกสี่ ดูเอามาบิดมาบิดมาแข้งขาอ่อนไปนิดนึงครับไฟแรง ไฟต้องแรงต่อเนื่องไฟมอดไม่ได้นะครับ
<laughs> โอ้ยมาบวกกันแบบนี้ เอ้าโอ้โหเก๋าจริงๆครับยอดกุมารโอ้โหอ่ะไม่เป็นไรว่ากันต่อหมดยกที่ 4โอ้ยสุดมันเลยครับพักแป๊บเดียวเดี๋ยว ครับผู้ให้การสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับสถานการณ์นี้ถือว่าชิงดำเลยนะครับมวยคู่นี้ออกมายอดกุมารเล็กกว่าก็จริงนะครับพยายามจะเบียดปล้ำในแล้วก็สู้บนด้วยมาดูว่าไฟแรงเดินจัดเข้าไปแทงซ้ายโอ้ยอดกุมารนี่ได้ลูกเกี่ยวกระตุกแล้วก็แทงนะครับถือว่าเป็นลูกเก่งของเขานะครับมาดูว่าวันนี้ไฟแรงจะเบียดได้ขนาดไหนครับ
โอ้โหยกนี้นี่เชื่อว่าแฟนมวยก็ยังเสียงแตกอยู่นะครับอ้าวขึ้นคอตัวเล็กขึ้นคอมาขวางอยู่ไหมตั้งไว้ตั้งไว้มาพยายามจะกดตัวใหญ่มาครับยอดกุมารเด้ง มันใกล้เชือกกรรมการจีรศิลป์แยกทั้งคู่ออกมาครับ
โอ้โหดูครับ ว่านี่ครับดูครับทั้งคู่ไม่มีใครถอยด้วยนะครับตอนนี้ดูครับ แต่ว่าตีกันไม่ถนัดครับ เอ้า เสียจังหวะเสียจังหวะเสียจังหวะหน่อยนึงเอาไม่เป็นไรครับว่ากันต่อดูครับเอากำปั้นก็มาครับไฟแรง
เอาเลยครับพยายามจะเบียดจะชนนะครับมีหมัดมีศอกมาด้วยนะครับไฟแรง ยอดกุมารดูจะมั่นอกมั่นใจแล้วนะครับตอนนี้มาชกในเกมตั้งรับโอ้โดนตวัดเข้าไปนะครับจะเล่นของสูงนะมันยังไม่เต็มข้อนะครับ
วงในครับรวบแล้วพยายามจะยกขาซอยมาก่อนนะครับอาจจะไม่ได้เจ็บเท่าไหร่ครับเอาเหลี่ยมเอาทรงครับเอาผ่านไปนาทีครึ่งยกสุดท้าย แม่ตีกันได้ไหมครับแม่วงในมันอาจจะมาหักมา ยังไม่มีใครล้มยังไม่มีใครพลาดท่าเสียทีครับ
โอ้โหนี่ครับอ้าวนี่ครับนายเกาะ วงในดูครับมา อ้าว มาดูครับเวลาอีกประมาณ1นาทีนิดๆ เริ่มที่จะคุมแล้วครับยอดกุมารแต่ว่าไฟแรงแกก็ไม่สนแล้วครับ นี่ครับมานาย โอ้โหพยายามจะเสียบเข้าไปแต่ว่า มันยังออกอาวุธกันไม่ถนัดครับอาจารย์จิรศิลป์ดึงแกะแยกออกมาก่อน
เรียกว่ายังมีฮึดตลอดนะครับไฟแรงพยายามจะเบียดต่อยหมัดแล้วก็จะปล้ำใน ยอดกุมารก็ล็อกเอาไว้ก่อนนะครับไล่แขนแล้วก็มีตีโต้ด้วยเอามาดูนะครับมาเริ่มกันใหม่กลางเวทีพยายามจะเบียดจะชนโดนล็อกแขนเอาไว้เลยนะครับโอ้ยอดกุมารนี่แหละครับความเก่านะครับกระดูกมวยประสบการณ์ล้วนๆครับ
เวลาเหลืออีก25วิครับไฟแรงแข้งขวายัดเข้าไปครับ แข้งขวายัดอีกทีหนึ่งแข้งขวามาขวาหลังยังไม่โดนเม็ดที่3นะครับ โอ้คู่นี้นี่เอาจะออกหน้าไหนครับ ยอดกุมารก็ใช้จังหวะที่ตัวเองถนัดใช้ฝีมือใช้จังหวะ2แล้วครับ
บีบหัวใจบีบหัวใจครับรูปเกมแบบนี้ สุดๆจริงๆครับมาหาโปรโมเตอร์โบ๊ทคุณณัฐเดชดู ว่านี่ครับหมดยกสุดท้ายครับโอ้โห น้ำเงินครับวันนี้ยอดกุมารรถสวยจ่าเจตสายพริ้วครับ โอ้โหเบียดพลิกไปพลิกมาเอาชนะคะแนนไฟแรง